ลงจากผาตั้งไปอำเภอเชียงของกันครับ อำเภอที่ติดกับแม่น้ำโขงนะครับ บรรยากาศดีมากๆนะฮะ และถ้าใครชอบเรื่องแฟชั่นนะครับ ผ้าสวยๆนะครับ ผมว่าคุณอาจจะชอบที่นี่ก็ได้นะครับ เหมือนที่ Enjoy ชอบครับ นอกจากเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วนะครับ ยังมีร้านกาแฟสวยๆอยู่ข้างหลังด้วยนะครับ แล้วก็ยังสามารถซื้อผ้าสวยๆแบบไทลื้อที่นี่ได้ด้วยฮะ
เราแวะมาดูพิพิธภัณฑ์ลื้อลายคำ เป็นพิพิธภัณฑ์ของชาวไทลื้อเรื่องเกี่ยวกับไทลื้อนะฮะ
แล้วก็มีการจำลองห้องนอนของชาวไทลื้ออยู่ทางด้านขวามือทางด้านซ้ายเพลง
ผ้าคือผ้าเก่าดิมันก็สดนะ
เออ ก็น่าสิสีมันสวยมากเลย
แบบลายกราฟิกของผ้าไทลื้อนะครับ ผมว่าถ้าทุกคนเห็นแล้วคงจะต้องอึ้งแน่ๆนะครับ
ผ้าไทลื้อสิโอ้โห
เพราะว่ามันสวยมากๆนะครับ
นี่ขนาดผ้าเก่านะเนี่ยสียังสวยอยู่เลยอ่ะ
คือมีความคิดสร้างสรรค์และสีสันนี่สดใสมากๆ แล้วอีกอย่างนึงนะครับ แฟชั่นของการแต่งตัวของชาวไทลื้อเนี่ยดูโมเดิร์นแล้วก็เท่มากๆด้วยฮะ
มันจะชอบอ่ะ
อืม
โดยเฉพาะชุดของผู้หญิงนะครับ จะออกแบบเอวลอยนิดนึงนะฮะ ดูเท่ๆ
เนี่ยเนี่ยที่จะบอกว่าเอ็นจอยอยากใส่แบบเนี้ยแต่ว่าเด็กจะต้องไปถอด
อ๋อ
อย่างนี้เลย
ข้างหลังนี่ไงมีขายใช่ไหม ชุดเซ็กซี่มากเลย มันจะเป็นสั้นๆใช่ไหมเห็นสะดืออย่างนี้ใช่ไหมอ๋อนี่ไงสั้นเห็นสะดือใช่ไหม
ส่วนที่ผมชอบของผ้าไทลื้อนะครับ คือลายกราฟิกครับ
โอ้ดูลายนี้ดิ
แต้ว
อลังการมากเลยสวยอ่ะ
แต้วใส่ถ้าเราใส่จะเป็นติ้ว มันจะมีข้างตรงนี้จะเป็นเหมือนกับเขาเอาผ้ามาแล้วค่อยเอามาปัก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 เพื่อเราจะมีงานไทยลื้อโลกอยู่ที่เชียงคำนะคะ เป็นประจำทุกปี
ไทยลือโลก
ใช่ค่ะ
ดูท่าทางจะเป็นงานที่รกน่าดูเลย
เชียงคำเชียงคำอยู่จังหวัดพะเยาค่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้น
ลือทั้งโลกเลย
จัดที่บ้านพระธาตุศพแปนค่ะ เป็นงานประจำปีทุกปี
อืม เนี่ยลายสวยมากเลยดูสีนี้สิหวานแบบ
มันข้าวคงแบบ
แบบ
เกี่ยว
นะเฮ้ยสีสวยอะไทยลื้ออะ
เนี่ยแล้วแล้วสไตล์เสื้อแบบไทยเรือ
เนี่ยค่ะ
แบบ
แล้วลายก็เป็นกราฟิกสวยมากเลยนะ
น่ารัก ใช่
วิ่งตรงนี้
มีคาเฟ่คาเฟ่บรรยากาศดีบรรยากาศดีด้วยนะ
คาเฟ่ จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
อยากเห็น
เพราะว่าเมื่อกี้จอยไปเข้าห้องน้ำมาไง
เฮ้ย
จอยก็เลยแอบไปเห็น
เหรอ นี่ครับผมเห็นนามบัตรนี่อาจารย์สุริยาวงศ์ชัย
อืม
พิพิธภัณฑ์เปิดเก้าโมงถึงห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็นนะคะ
โอ้โหเห็นลายผ้าแล้วอึ้งตะลึงลานครับเพราะว่ารู้สึกว่าลายผ้าของทางเหนือดูจะมีความกลมกลืนกับธรรมชาติค่อนข้างเยอะอย่างเช่นแบบเนี่ยอันนี้เห็นรูปปลาอยู่ในแม่น้ำสีสันแม่น้ำอะไรเงี้ยอันนี้แบบหมาน้อยเล่นแม่น้ำโขง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดูอันนี้
ตลกอ่ะ
อย่าเพิ่งดูอันนี้
สวยด้วยอ่ะ
ทายที่ว่าอะไร
อันนี้เหรอมีคนมีเฮลิคอปเตอร์อ่ะ
ใช่เฮลิคอปเตอร์
เฮ้ย
ผ้าทอของที่ไทยลื้อเมืองนาแลที่หลวงน้ำทาสปปลาว
ลายเฮลิคอปเตอร์นกเหล็กโอ้โห
กั้งปลายังดูเท่เลยอ่ะ
โอ้ เก๋มากเลยนี่แค่แค่ตัวอย่างการออกแบบ
ใช่ อันนี้ของลายที่นี่เลยสีดอนชัย
ลักษณะของไทยลื้อนะ
ลายของที่นี่
อันนี้ลายสีดอนชัย โอ้
แต่มีช็อปอยู่ตรงนั้น
อืม อันนี้เป็น shop ใช่ไหม ว้าว เพียบเลย
เยี่ยมเลยค่ะ อยากรู้ราคาสักผืนไหม
อ่า
ถามแม่ก่อน
โอ้โหนี่ผ้าของจริง ที่ โอ้โหสีสวยมากเลยอ่ะ อุ้ยสีน้ำเงินนี่สวยจังเลยอ่ะ
อันนี้เป็นลายของที่นี่
อืม
แบบนี้ห้าพันห้า
อันนี้ห้าพันห้า
ค่ะ ก็
เย็บเป็นถุงหกพันห้า
หกพันห้าเป็นทอมือหมดเลยใช่
หกพันห้า
ทอมือหมดตอน
ไหมคะ แล้วแต่ลาย
แต่ถ้าเป็นเสื้อ
มันลงมาอันอันนั้นพันสอง
อันนี้เสื้อพันสองอะครับ โอ้ งามแต่ล่ะนี่
อีก
อืม
มันก็
อืม
ไม่
ว้าว นี่เบอร์อะไร
อันนี้เบอร์ L
นี่เบอร์ L เหรอเล็กลงมาอีกหน่อยนึง
อืมอันนี้ไล่แล้ว
อ๋อ
แขนก็พอดี
เอาละตกลงได้ตัวนี้ครับใส่ใส่ไปเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเขาไปถอดในรถ นี่
ตกลงพันเจ็ดใช่ไหม
ทาดาทาดา
ไปร้านกาแฟดีกว่า ครับ อืม
ต้องถอดรองเท้าแล้ว
ถอดรองเท้าไปแล้วครับมาเชียงรายนี่เหมาะกับการใส่รองเท้าแตะจริงนะผมว่านะ โอ้ว้าวน่ารักเนี่ยเนี่ย โอ้โห
พี่เอ๋ได้เตรียมชุดเจ้าบ่าวไว้แล้วชุดเจ้าบ่าว
เคยเล่นกบแบบนี้ไหม เวลา ลูบหัวท้องกบก็จะมีเสียงเหมือนกบ
แต่ว่า
ตัวเล็กก็มีเสียงอีกแบบ
จำได้ว่าเคย แล้วเราก็เลย ยืนมอง
เหมือนกบไหม
นี่เดี๋ยว งานเทศกาลที่เมืองไทย
มาแล้วครับ ดูอเมริกาโน่ครับเราเสิร์ฟมาในแบบขันโตก อันเล็กๆอ่ะ กาแฟมาถ่ายอย่างนี้ดีกว่า นี่วิวทุ่งนา
ทุ่งนาที่ถูกเกี่ยวไปแล้ว
เท่เลยอะ เท่ๆเลย
ทำลายหัวใจทำลายหัวใจทำลายหัวใจ ทำลายหัวใจ
มาถึงเชียงแสนแล้วครับ แต่ว่า
หนาว
เราต้องกินข้าวก่อน
บ้านไม้ในสวน
และร้านที่เรามากินวันนี้อยู่ชื่อว่าบ้านไม้ในสวน
ในสวน
เฮ้ย นี่มันทางเข้าสวนองุ่น ด้วยเหรอ
เออใช่
เฮ้ย มีสวนองุ่นที่นี่ด้วย ชื่อว่าสวนองุ่นนิ่มนวล อืม นี่ฮะ เอาละ ไป กินข้าวก่อน ได้พาทุกคนไปดูบรรยากาศร้านด้วย
ที่นี่ก็อากาศเย็น นอนนอนนอน
เข้าผิดทางเหรอเราต้อง เดินบันไดขึ้นปะ
ขึ้นบันไดได้ขึ้นบันได
อ๋อ เข้าทางนี้ก็ได้ฮะ โอ้โคมไฟสวยอะ โคมไฟเหนียมาก มาครับมานี้ปลา
ค่ะ
ตี
เอานะคะ
โอ้ลืมผิดอีกแล้ว เหลือนะ
ปลาทั้งนั้นเลย